การล็อกรถโดยที่ไม่ต้องดับเครื่องแบบกุญแจ Smart Key ทำอย่างไรไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องไปทำธุระส่วนตัว แต่เราไม่อยากดับเครื่องยนต์ ช่างเคแนะนำวิธีดังต่อไปนี้ครับ เปิดประตูลงจากรถครับ กุญแจมีสลักดึงสลักออกมาก่อนครับ หลังจากดึงสลักเสร็จแล้วนะครับทำการเสียบเข้าไปในรูครับ เพื่อทำการล็อกรถครับ เช็คประตูนะครับ จะเปิดไม่ได้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถไปทำธุระส่วนตัวได้แล้ว โดยรีโมทกุญแจจะไม่สามารถกดปลดล็อกได้นะครับ เมื่อเราทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว ใช้ดอกกุญแจ ดอกนี้นะครับเสียบเข้าไปที่รูกุญแจเหมือนเดิม เพื่อทำการปลดล็อกครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเข้าไปในรถใช้งานรถได้ตามปกติแล้วครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเราได้ทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ